สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพานะครับ วันนี้อยู่กับผมมินบาระยองนะครับ ก็มาดูพัฒนาการหกสูงแขนเดียวของผมอีกแล้วนะครับ ก็ขอลงบ่อยหน่อยนะ เพราะท่านี้แหละเป็นท่าที่อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าการพัฒนาของท่าฝึกผมเนี่ยกว่ามันจะได้แต่ละท่านะครับ มันจะลำบากขนาดไหน มันจะได้ตัดปัญหาไอ้พวกข้ออ้างนะครับ ที่คนชอบพูดนะครับพี่ฝึกง่ายอย่างงู้น พี่น้ำหนักตัวน้อยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มาดูตอนผมฝึกนี่นะครับ ว่ามันลำบากขนาดไหนนะครับ กว่าจะได้แต่ละท่าดูความพยายามนะครับ ว่าแต่ละครั้งแต่ละท่าเนี่ย ผมต้องพยายามแบบไหนนะครับ นี่ผมเริ่มถ่ายคลิปตั้งแต่แขนไม่ลอยเลยนะ แขนข้างซ้ายเนี่ย ถ้าใครติดตามอยู่เนี่ย จะรู้เลยว่าผมฝึกแบบคือฝึกแบบทีละนิดนะครับ ไปแบบตั้งแต่ดันแขนไม่ขึ้น แขนซ้ายนี่รับน้ำหนักไม่ได้เลยนะครับ จนตอนนี้มันรับน้ำหนักได้แล้วเริ่มปล่อยแขนลอยนะครับ เริ่มปล่อยแขนลอยได้แล้วเนี่ย ส่วนข้างขวามันได้อยู่แล้วนะครับ ข้างขวาเนี่ยผมบอกเลยว่าผมใช้เวลาฝึกนะครับ2 ปีนะครับ ข้างขวาผมบอกเลย กว่าจะจำเหลี่ยมได้ฝึกผิดผิดถูกถูกฝึกรับน้ำหนักแบบไม่ได้สนใจระเบียบร่างกายอะไรแบบนี้ผมใช้เวลาถึง 2 ปีนะครับ ข้างขวา ซึ่งแตกต่างจากข้างซ้ายมากๆ ข้างซ้ายนี่ผมใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆเกือบจะ 2 เดือนแล้วนะครับ ดูครับดูข้างซ้ายเห็นไหมครับว่าพัฒนาการเนี่ยมันแตกต่างกันมาก คือผมก็อยากจะบอกด้วยนะครับว่าเวลาฝึกเนี่ยไอ้สำหรับท่า handstand เลยนะ เป็นท่า handstand เนี่ยท่าเดียวที่มันใช้เทคนิคใช้ทักษะสูงมากๆนะครับไอ handstand เนี่ยทั้งสองแขนทั้งแขนเดียวเนี่ยแหละมันเป็นท่าที่ weight น้ำหนักมันอาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่มันใช้ทักษะในการจัดระเบียบร่างกายสูง แต่ว่าถ้าคุณฝึกแบบเหมือนผมเมื่อก่อนอ่ะ2 ปีที่ผมใช้เวลาฝึก2 ปีอ่ะ คือแทบไม่ได้ใช้ทักษะเลยนะครับ ตอนนั้นคือจะแบบจะใช้แรงอย่างเดียวอะคิดง่ายๆว่าผมใช้เวลา 2 ปี คือคนปกติฝึกหกสูงแขนเดียวได้นี่แต่ผมวิดพื้นหกสูงแขนเดียวได้ลองคิดดูในข้างขวานะครับ ซึ่งตอนนี้คือจัดระเบียบใหม่หมดเลยนะครับ ฟอร์มร่างกายอะไรก็จะสวยขึ้นเห็นไหมข้างขวาโยกร้อยข้างขวาก็จะนิ่งๆหน่อย อันนี้ไม่ได้ฝึกข้างขวานะ คือครั้งนี้เพิ่งมาฝึกข้างขวาวันแรกด้วยซ้ำนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนแบบถ่ายคลิปโชว์ถ่ายคลิปโชว์แบบนี้ฟอร์มมันก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่รอบนี้คือมาฝึกข้างขวากับข้างซ้ายพร้อมกันแล้ว เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเราตั้งเป้าหมายไว้ว่า เราจะไม่ฝึกข้างขวาจนกว่าข้างซ้ายมันจะเริ่มลอยได้ เพราะเราจะอยากฝึกแบบสลับซ้ายขวาอะไรแบบเนี้ยเพื่อไม่ให้แขนขวามันแบบมันใหญ่จนเกินไปเหมือนตอนที่เราไปแข่งชิงแชมป์เอเชียนะครับ ก็ซ้อมแขนขวาจนแขนขวาใหญ่กว่าแขนซ้ายอะคิดง่าย ๆ รอบนี้กลับมานี่2 เดือนเน้นๆครับอัดแต่แขนซ้ายอย่างเดียวจนแขนเริ่มลอย มาครั้งนี้ก็เลยเริ่มฝึกข้างขวาแล้ว เพราะว่าแขนซ้ายรับน้ำหนัก เก่งตัวลอยสามารถคุม balance ตัวเองได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาฝึกข้างซ้ายแล้วแน่ดูข้างขวาเป็นไง จริงๆโหดกว่านี้นะครับผมเคยทำได้แบบคือถ่ายเป็นวงกลมอ่ะข้างขวาเกร็งค้างจนถ่ายวงกลมได้แต่ตอนนี้ยังนะครับ เพราะเพิ่งเริ่มมาอาจจะใช้เวลาสักอาทิตย์2อาทิตย์ข้างขวามาอยู่แล้วครับแป๊บเดียวข้างขวาผมกล้าพูดเลยเพราะมันเคยทำได้แล้วจะแตกต่างจากข้างซ้ายหน่อยข้างซ้ายเห็นไหมครับเห็นไหมครับหลังตกเนี่ยทุกคนดูหลังผมเนี่ยหลังมันไม่ตรงเห็นไหมพอหลังไม่ตรงมันก็หนักเราแค่ต้องจัดระเบียบ ร่างกายใหม่นะผมก็ยืดไปจัดระเบียบร่างกาย นี่ดูความโหดของแขนขวาผมเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะโชว์สองแขนด้วยให้โชว์สองขาด้วยขาชิดขาชิดนี่ผมบอกเลยนะว่ามันทำง่ายนะ balance หกสูงแขนเดียวขาชิดเนี่ยมันง่ายกว่ากางขานะครับมันง่ายกว่ายังไงคือมัน balance ง่ายกว่าเพียงแต่ว่าน้ำหนักการฝึกอ่ะมันอาจจะหนักกว่าการกางขา ซึ่งแตกต่างจากการกางขา ยังไงก็สมมุติว่าเรากางขาฝึกเนี่ยผมบอกเลยว่า weight น้ำหนักมันจะเบานะครับแต่ว่าเหลี่ยมการ balance เนี่ยมันจะยากกว่าการทำขาคู่หรือว่าขาชิด คือในขณะที่ผมฝึกอยู่ตอนเนี้ยผมมั่นใจว่าไม่ใช่มั่นใจต้องบอกว่าข้างขวาเนี่ยผม confirm ว่าผมสามารถถ่ายคลิปได้แบบขาชิดอะแบบสวยๆเลยแต่กางขานี่มันต้องแล้วแต่ทรงแล้วแต่หลังอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าแรงหมดเนี่ยกางขาจะดีกว่าเพราะว่าขาชิดมันหนัก มันจะหนักกว่านะครับมัน balance ง่ายจริงแต่มันหนัก นี่ดูเทคนิคดูเทคนิคตอนนั้นผมทำแล้วรู้สึกว่าขามันไปแตะอะไรกำแพงข้างขวานะ ผมรู้สึกว่าขาผมขยับมานะผมขยับมาฝั่งนี้แล้วแต่มันก็ยังแตะอยู่นะผมไม่รู้ว่ารอบไหนแล้วผมก็ใช้กำแพงนั่นแหละช่วยรับ balance นะฮาฮาไปก็บ่นแค่นี้แหละผมกลัวทุกคนจะเบื่อนะจริงๆที่อยากจะพูดอยากจะ ทำคลิปพูดอย่างเงี้ยจริงๆก็จะไม่ลงแล้วแหละแต่พอมาเจอคนที่มันแบบชอบดูถูกคนอื่นอ่ะอย่างคำพูดคำอะไรแบบเนี้ยบางคนไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่มันเหมือนคำดูถูกคนนะเนี่ยดูดิดูความพยายามที่ผมจะฝึกจะพยายามทำได้นะครับ ผมฝึกเป็นเดือนๆนะครับกว่าจะได้ท่าแต่ละท่าเป็นเดือนๆปีๆนะครับอย่างผมไม่รู้เทคนิคเนี่ยผม confirm เลยหกสูงแขนเดียวผมใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันถ้าผมไม่รู้เทคนิคที่จะฝึกหรือไม่มีคนแนะนำนะครับก็เป็นเหมือนเมื่อก่อนเลยผมใช้เวลา2ปีในการฝึกแขนขวาให้ดูขาผมเห็นไหมขาผมเอาติดกับกำแพงอยู่เห็นขาผมไหม <laughs> รักไก่รักไก่เนี่ยแหละแต่ว่าถ้าพอเรารู้เทคนิคจากแขนขวาแล้วเราก็มาปรับใช้กับแขนซ้ายแค่นั้นเองผมใช้เวลาประมาณแค่2เดือนนะครับก็เริ่มรับน้ำหนักได้แล้วเห็นไหมครับโอเคก็ยังไงทุกคนก็ดูนะครับเป็นแนวทางไป ส่วนเรื่องเทคนิคทักษะอะไรไปดู EP ต่อก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับมันจะบอกเทคนิคเยอะเรื่องการคุมมือคุมนิ้วหรืออยากให้ผมแนะนำอะไรคืออยากถ่ายให้ดูแล้วก็พูดแบบนี้จริงๆไม่อยากจะพูดแล้วเพราะพูดคนไลค์น้อยคนแชร์น้อยมากแต่ที่ต้องมาพูดเนี่ยเพราะว่าคนอ่ะมันชอบ คือ มันชอบดูถูกตัวเองไม่ว่าแล้วก็ไปดูถูกคนอื่นอย่างเงี้ยชอบคิดว่าผมฝึกง่ายคิดว่าโอ้ยพี่มินนิ่งพี่มินเบาผมอยากให้ดูตอนสภาพผมฝึกเนี่ยเห็นไหม คือหลังผมจบเนี่ยผมก็สภาพไม่แตกต่างจากคนป่วยเลย <laughs> คือมันก็เหนื่อยอ่ะมันระบมเหมือนกันนะเหมือนทุกคนนั่นแหละ แต่ผมจะมานั่งโชว์ตอนที่ผมแบบอ่อนแอทำไม ผมก็ต้องโชว์ตอนที่ผมแข็งแรง นึกภาพออกไหมครับ แต่ทีเนี้ยคือมันไม่ได้แล้วไงจะได้ตัดไอ้ปัญหาไอ้พวกนี้ไปสักทีคือทุกคนมันต้องพยายามผมไม่ได้มีดีกว่าคนอื่นเลยนะครับผมชอบพูดด้วยว่าอุ้ยผมทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะผมเป็นคนรู้ตัวว่าผมไม่เก่งนะครับผมใช้ความพยายามในการพัฒนาตัวเองพรสวรรค์หาอะไรมาพูดกับผมผมถีบหน้ามันอะพรสวรรค์บ้าบอคอแตกอะไรกูฝึกแทบตายมันไม่มีหรอกพรสวรรค์สำหรับผมนะครับคนเก่งก็ไม่มีจริงครับถ้ามันไม่ได้ฝึกจริงจังยังไงมันก็ไม่เก่งครับผม confirm เลยโอเคยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับผม ใครจะฝึกตามกูเนี่ยน่าจะมีแหละน่าจะมีบ้างตอนนี้ก็ท่ายากน่าจะมีเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนแล้ว 3-4 ปีก่อนตอนนี้น่าจะเยอะขึ้นโอเคยังไงก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ฟังกันจนจบขอบคุณที่ฟังผมบ่นนะครับก็เหมือนจะมาระบายนิดๆไปเนี่ยโอเคขอบคุณครับผม ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้มันกำลังฝึกส่วนเรื่องท่าพื้นฐานใครที่รอฝึกพื้นฐานอยู่นะก็รอก่อนนะครับตอนนี้กำลังตัดคลิปอยู่พื้นฐานเนี่ยตัดคลิปยากมากยากกว่าท่ายากนิดหน่อยก็กำลังตัดพยายามถ่ายให้อยู่และคลิปพื้นฐานของเรานะครับ confirm เลยว่ามันตอบโจทย์การฝึกของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับต้องการฝึกเพื่อลดไขมันฝึกสร้างกล้ามเนื้ออะไรแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าสไตล์ bodyweight ของเรานี่คือตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่มีเวลาแล้วก็ช่วงโควิดแบบนี้มากๆนะครับแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงต่อยอดความแข็งแรงด้วยนะครับผม วิดพื้นยังไงให้ได้หกสูงอะไรแบบนี้นะครับผมก็ยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับผมขอบคุณครับ